วันนี้นะคะเริ่มต้นเข้าที่ ข้าวผัดนะคะเพื่อนๆหลายคนทำข้าวผัดเป็นค่ะแต่ก็มีหลายคนที่ทำไม่เป็น วันนี้ครูสงก็เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการทำข้าวผัดแบบบ้านๆของครูสงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้นะคะเปิดมาเป็นข้าวผัดค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ อย่างก่อนอื่นเลยนะคะมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศลูกใหญ่นะคะแล้วก็มีเกลือค่ะเกลือป่นนะคะน้ำตาลทรายแดงค่ะ แล้วก็ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีซอสหอย ซอสหอยวันนี้ครูสงใช้เพื่อ เพิ่มสีสันนะคะจริงๆแล้วครูสงจะไม่ใช้ซอสหอย แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะน้ำมันพืชเนี่ยใส่เพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็ข้าวสวยนะคะข้าวสวยที่เราเตรียมมาไว้แล้วค่ะนี่เลยค่ะ วิธีทำนะคะหอมกระเทียมค่ะโขลกหยาบค่ะโขลกไปเลยค่ะ ค่ะหอมกระเทียมที่โขลกเอาไว้แล้วนะคะโขลกหยาบค่ะแล้วก็นี่เลยค่ะมะเขือเทศที่เราหั่นเอาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูหั่นค่ะครูสงใช้เนื้อหมูที่ติดมันนะคะหั่นเอาไว้แล้วเรียบร้อยค่ะโอ้เนื้อหมูสดดีมาก นะคะเทศนะคะมะเขือเทศจะใช้ลูกห่ามและลูกสุกที่ไม่งอมเกินไปเพื่อสีสันที่สวยงามแล้วก็รสชาติที่อมเปรี้ยวนิดนึงนะคะรสชาติจะกลมกล่อมมากทีเดียวส่วนไฟนะคะครูสงจะใช้ไฟกลางค่ะเพื่อผัดหอมกระเทียมให้หอมแล้วก็ให้เหลืองแล้วก็ไม่ไหม้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเนื้อหมูเลยค่ะใส่เนื้อหมูเข้าไปแล้วก็โรยด้วยเกลือป่นนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลนี้ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าเราจะตามด้วยซอสหอย เพราะว่าซอสหอยเนี่ยจะมีความหวานแล้วก็ความเค็มมากเพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ซอสหอยเนี่ยเราจะใส่น้ำตาลกับเกลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ส่วนชูรสเนี่ยครูสงจะใส่นิดหน่อยค่ะ เพื่อรสชาติกลมกล่อมนะคะ ส่วนเกลือเนี่ยสรรพคุณของเกลือนะคะจะช่วยให้ เนื้อหมูของเราเนี่ยนุ่มแล้วก็รสชาติกลมกล่อมค่ะเวลารับประทานเนี่ยจะอร่อยมากนะคะ ส่วนซอสหอยนะคะจริงๆแล้วสูตรของครูสงเองเนี่ยจะไม่ใส่ซอสหอยแต่วันนี้ต้องการให้มีสีสันสวยงามค่ะก็เลยใส่ซอสหอยเพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อเราผัดทุกอย่างให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็ใส่มะเขือเทศที่หั่นเอาไว้แล้วเข้าไปผัดรวมกันกับเนื้อหมูค่ะเพื่อให้ได้สีสันและรสชาติที่ดีขึ้นค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำข้าวที่เราเตรียมเอาไว้แล้วเนี่ยมาคลุกให้เข้ากัน แล้วก็ผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้เลยนะคะ คลุกไปเลยค่ะ เพื่อให้ข้าวและส่วนผสม แล้วก็ เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยเข้ากันดีค่ะ นี่หน้าตาค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ หน้าตาข้าวผัดแบบนี้เลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะข้าวผัดแบบบ้านๆของครูสงค่ะพอจะทำกันได้ไหมคะถ้าทำได้แล้วก็ คอมเมนต์ มาคุยกันหน่อยนะคะท้ายคลิปนี้ก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ